ซองประวัติ สุนารี ราชสีมา นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง อีกหนึ่งตำนานดาวจรัสฟ้า เพลงลูกทุ่งเมืองไทย สุนารี ราชสีมา หรือชื่อจริงคือทิมสอนนา มีชื่อเล่นว่าแหลม เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่บ้านหนองหอย อำเภอโนนไทย ปัจจุบันคืออำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรสาวคนเก่งของคุณพ่อ นายเนียม และคุณแม่ นางยม สอนนา มีอาชีพทำนา ครอบครัวของสุนารีเป็นครอบครัวใหญ่ มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน เป็นชาย สาม คน หญิง หก คน โดยสุนารีเป็นบุตรลำดับที่ แปด ของครอบครัว ช่วงชีวิตในวัยเด็ก ด้วยความที่เกิดมาในครอบครัวชาวนา ฐานะการเงินไม่ดีนัก หลังเรียนจบชั้นป หก จากโรงเรียนบ้านทำนบพัฒนา เด็กหญิงทิมสอนนาในวัยเพียง สิบสาม ปี ก็ได้ติดตามพี่สาวมาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรเพื่อหางานทำ หารายได้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว โดยในช่วงแรกเด็กหญิงทิมมาช่วยพี่สาวขายส้มตำ เป็นลูกมือทำอาหาร ขายของและทำงานโรงงานเย็บผ้า ใช้แรงงานแลกกับเงินค่าจ้าง แต่ด้วยความที่ทิมสอนนาหรือสุนารีราชสีมา ชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก และเมื่อว่างเว้นจากงานประจำ เธอจึงเริ่มเดินสายประกวดร้องเพลงลูกทุ่งตามเวทีต่างๆเรื่อยมา และเมื่อดวงคนจะดัง สิ่งใดๆก็รั้งไว้ไม่อยู่ ทิมสอนนาเข้าร่วมประกวดร้องเพลงในรายการชุมทางคนเด่น ซึ่งในตอนนั้นเริ่มใช้ชื่อในการประกวดว่าสุนารีราชสีมา เนื่องมาจากชื่อสุนารีคือชื่อเพื่อนคนหนึ่งของเธอ ซึ่งเธอชื่นชอบชื่อนี้มาก และราชสีมาคือชื่อจังหวัดที่เธอเกิดและเติบโตในวัยเด็ก และสุนารีราชสีมาก็สามารถคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้ โดยชนะในรอบจังหวัดและเป็นตัวแทนเข้าประกวดในส่วนกลาง ซึ่งตอนนั้นสุนารีต้องแอบเอาข้าวเปลือกแม่ไปขาย เพื่อนำเป็นทุนใช้เป็นค่ารถเดินทางมาประกวด อีกทั้งสุนารียังต้องกรอกน้ำรองท้อง เพราะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน แต่สุดท้ายสุนารีราชสีมาสามารถทำได้เพียงคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศพ่ายแพ้ให้กับน้ำอ้อยพุ่มสุข แต่ถึงแม้การประกวดในรายการนั้นจะพ่ายแพ้ให้กับน้ำอ้อยพุ่มสุขก็ตาม แต่ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้จาประจวบเสริมสุข นักจัดรายการวิทยุชื่อดังในขณะนั้นเห็นแววและได้ชักชวนสุนารีราชสีมาให้มาอัดแผ่นเสียง โดยใช้ชื่อว่าทับทิมนิยมทอง โดยเริ่มอัดเพลงแรกคือบทเพลงชื่อว่าลาโคราช ในอัลบั้มเพลงชื่อสาวปิกอัพสังกัดโรต้าเทปเมื่อปีพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยยี่สิบ โดยบทเพลงลาโคราชเป็นเพลงแก้เพลงน้ำตาหล่นที่โคราชของแสนสุขแดนดำเนิน และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ออกผลงานเพลงอัลบั้มชุดที่สองในชื่อกลับโคราชสังกัดค่าย บี พี โดยมีเพลงโปรโมทคือเพลงกลับโคราชซึ่งทั้งสองอัลบั้มนั้นไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหลังจากนั้นสุนารีได้ออกผลงานเพลงอีกหลายอัลบั้มแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าใดนักกระทั่งในอีกสองปีต่อมาทับทิมนิยมทองได้กลับมาใช้ชื่อว่าสุนารีราชสีมาเช่นเดิมและจากการแนะนำของครูชลธีทานทองสุนารีได้เข้ามาอยู่ในสังกัดของชัวออดิโอซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงแรกนายห้างจะไม่ค่อยชื่นชอบเธอสักเท่าใดนักเนื่องจากสุนารีราชสีมาไม่ใช่สาวหน้าตาสะสวยแบบพิมพ์นิยมแต่จากการผลักดันและการให้ความมั่นใจของครูชลธีทานทองส่งผลให้สุนารีราชสีมามีผลงานเพลงออกมาอีกหลายอัลบั้มแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรกระทั่งสุนารีราชสีมาออกผลงานเพลงอัลบั้มชุดน้ำตาลเปรี้ยวชุดหวานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยที่เพลงเด่นในอัลบั้มซึ่งเป็นเพลงจังหวะเร็วสนุกสนานที่โปรโมทแต่ก็ไม่ดังกระทั่งสุดท้ายได้เปลี่ยนกลับมาโปรโมทเพลงกลับไปถามเมียดูก่อนซึ่งเป็นผลงานเพลงช้าแต่เพลงกลับไปถามเมียดูก่อนกลับได้รับผลตอบรับที่ดีจากแฟนเพลงทั่วประเทศและจากจุดนี้นี่เองทำให้เพลงช้าอื่นๆในอัลบั้มก่อนหน้าที่สุนารีเคยอัดเอาไว้เช่นเพลงกราบเท้าย่าโมและเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพได้รับความนิยมส่งผลให้ชื่อเสียงของสุนารีราชสีมาโด่งดังไปทั่วประเทศกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นสุนารีราชสีมาได้ออกผลงานเพลงให้แฟนๆได้รับฟังกันอีกหลายอัลบั้มสร้างชื่อเสียงให้เธอโด่งดังขึ้นอีกเป็นอย่างมาก นอกจากนี้สุนารีราชสีมายังมีผลงานในวงการบันเทิงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณางานแสดงละครโทรทัศน์งานแสดงภาพยนตร์เป็นต้น สำหรับเกียรติยศสูงสุดของสุนารีราชสีมานั่นก็คือการได้รับรางวัลพระราชทานในงานกึ่งทศวรรษเพลงลูกทุ่งไทยจากผลงานเพลงกราบเท้าย่าโมและผลงานเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพอีกทั้งสุนารีราชสีมายังได้ร้องเพลงส้มตำเพลงในพระราชนิพนธ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานกึ่งทศวรรษเพลงลูกทุ่งไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นอกจากนี้สุนารีราชสีมายังได้ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์อีกหลายบทเพลงในอัลบั้มมณีพลอยร้อยแสงอีกด้วย นอกเหนือจากเส้นทางดนตรีแล้ว สุนารี ราชสีมายังเคยมีบทบาทในเส้นทางการเมืองในฐานะสมาชิกพรรครวมชาติไทยพัฒนาและยังมีตำแหน่งรองโฆษกพรรคอีกด้วย พร้อมกับลงสมัครเป็นสสในพื้นที่เขตจังหวัดนครราชสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่เมื่อสอบประวัติกลับพบว่าสุนารี ราชสีมาไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งก่อน ส่งผลให้เธอถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนั้น และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สุนารี ราชสีมาได้กลับมาลงสังเวียนเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในนามพรรคชาติไทยพัฒนาแต่ก็ไม่สามารถชนะการเลือกตั้งได้ ในด้านชีวิตส่วนตัว สุนารี ราชสีมาเคยแต่งงานกับคุณพานุมาตรอังกินันท์หรือผู้ใหญ่เตาะมีบุตรชายด้วยกันสองคนนั่นก็คือน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์แต่ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็เลิกรากันไปถึงแม้จะประสบความสำเร็จด้านการร้องเพลงแต่สุนารี ราชสีมากลับตกอับในเรื่องของความรักโดยหลังจากเลิกกับคุณพานุมาตรอังกินันท์สุนารีพบรักอีกหลายครั้งแต่สุดท้ายก็เลิกรากันไปและนี่คือเรื่องราวชีวิตบางส่วนของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังในอดีต สุนารี ราชสีมา รับชมและชอบใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ